เคยไหมครับ อยู่ดีๆ คนที่สี่ก็นานมาเหลือเกินอ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้วตามนั้นเลยครับ คนที่สี่คือผู้สาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เขาตบหัวผมทำไงเนี่ย และก็อีกแล้วเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะยิงศัตรูไม่ถูกเนี่ย มาได้ให้แต่ท่าหัวใจอย่างเดียวเลย เราอะไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ ต้องบู๊หน่อยโชว์บู๊หน่อย พาตัววีปีกมาขนาดนี้ต้องโชว์บู๊ให้เด็ดแล้วก็เก่งยิ่งกว่าใคร งานนี้เดี๋ยวจะหาว่าให้ผู้หญิงแบกไม่ได้ ยังไงก็เถอะ บทมันจะตุยอะนะ มันก็ตุยเป็นวันยังค่ำแล้ววะดูเนี่ยแม่งกากผลสุดท้ายกลายเป็นผู้หญิงต้องแบก โอ้โห ทั้งตีและเราสามคนเนี่ยผู้ชายเนี่ยอะไรเนี่ยหำน้อยๆเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอะแต่ยังไงก็เถอะสู้ๆแล้วกันเพื่อจะได้คิวสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเกมสุดท้ายแล้วยังไงก็อยากจะโชว์สักเม็ดสองเม็ด ยังไง โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยชนะเลย ตามนี้เลย ได้แชมป์ง่ายเหลือเกินมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครรู้ว่าคนที่สี่คือใครอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ใครเคยพบเคยเห็นบ้างสับตัววีปีกคนนี้